สวัสดีครับ วันนี้เพจที่ปรึกษาอสังหาตัวตึงจะพาทุกท่านมา เดินชม หอพัก หรือห้องแถวให้เช่า มีอยู่ สี่ ห้องนะครับ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร บนที่ดิน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวา เลขที่โฉนด สองศูนย์สามสี่สี่ห้า ตั้งอยู่เลขที่ สิบสี่ทับสาม หมู่ สี่ ตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง เป็นหอพักติดถนนนะครับ พื้นที่กว้างขวาง เดี๋ยวเราเดินชมข้างในนะ ทั้งหมดนี้ขายอยู่ในราคาเพียง หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาท ท่านใดสนใจอยากจะมาชมสามารถเข้ามาชมได้ตามพิกัดที่ให้ไว้ หรือเอาเลขที่โฉนดไปค้นดูก็ได้นะครับ และถ้าอยากนัดเจอเจ้าของก็สามารถนัดล่วงหน้าได้ หนึ่งวันนะ ส่วนรายละเอียดการติดต่อสามารถคอมเมนต์สอบถามหรือโทรหาเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดี เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น กำลังจะลงทุนในระยะยาว เป็นหอพักติดถนนใหญ่นะครับ เข้าออกสะดวก มูลค่าที่ดิน ถือว่าคุ้มแล้วที่ซื้อในราคานี้นะครับ